One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีกันย์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกันย์นะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้ว เป็นดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2565 นะคะ คนที่เกิดในราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรนะ เพราะว่านี่เป็นเพียงการดูดวงแบบภาพรวมเท่านั้นนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณกับเขาอาจจะสลับกันนะคะ คุณกับเขาก็คือหมายถึงคู่ของคุณ หรือคนที่เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ มาดูดวงในส่วนของคนโสดกันก่อนเลย คนโสดราศีกันย์ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพรวมราศีกันย์ค่อนข้างที่จะโสดสนิทอยู่คนเดียวแน่ๆค่ะ เวลาเหงาๆเวลาเบื่อๆชอบเอาความรู้สึกเก่าๆความรักครั้งเก่าๆที่เสียใจเก็บมานั่งคิดหรือว่าเอามานึกถึงความเสียใจในการที่มีคู่ต่างๆที่ผ่านมานะคะ นอกนั้นน่ะ ราศีกันย์ค่อนข้างใช้ชีวิตได้ดีตัวตนของคุณเป็นเดอะซันนะ คุณมีความสุขสนุกสนานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากสำหรับราศีกันย์ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะศึกษาต่อเรียนรู้หรือพูดจาเพราะๆมีใครเข้ามาคุยก็คุยด้วยดีๆ แต่จริงๆแล้วราศีกันย์น่ะ โสดสนิทแล้วก็มีแผนในใจด้วยนะคะ ชอบเอาความรู้สึกเก่าๆเกี่ยวกับความรักกลับมาคิดในช่วงนี้นะคะ เอาเป็นว่าโสดสนิทกันแล้วกันเนาะมาดูว่ามีคนที่เข้ามาบ้างไหมในเดือนพฤษภาคมหรือว่าคุณเข้าไปหาใครบ้างไหมนะคะ เขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ลักษณะของเขาเขาก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมักมากทางเพศหรือเจ้าชู้นั่นเอง ไม่ใช่เจ้าชู้กลุ่มกลิ่มนะ เจ้าชู้จริงจัง 9ถ้วยแปลว่าความต้องการทางเพศเนี่ยสูง หรือไม่ก็มีคู่นอนเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ลังเลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เขาทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเป็นคนที่ขี้เบื่อ เขา จบกับคุณไปนานแล้ว The Death อยู่ในบทสรุปเขาจบไปนานแล้วค่ะ แปลว่าสิ่งที่ราศีกันย์ครุ่นคิดนะ ไพ่ชุดแรกคิดถึงบ่อยๆ น่าจะหมายถึงคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นจริงราศีกันย์อาจจะไม่มีใครเข้ามาเลย อาจจะรู้สึกนึกถึงความเสียใจครั้งเก่าๆ เกี่ยวกับคนคนนี้ ในเดือนนี้บ่อยมากประมาณนี้นะคะ แล้วเขาคนนั้นคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรชอบอะไรในตัวของราศีกันย์บ้างนะคะ คนคนนั้นนะ ไพ่ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้วเหมือนเดิมเลย เขารู้แหละว่าทุกอย่างมันจบไปแล้ว แล้วเขาก็เจอคำพูดเจ็บแสบจากคุณไปแล้วด้วย คุณใช้ชีวิตได้มีความสุขดีในสายตาของเขา ความสัมพันธ์ค่อนข้างอึดอัดมากๆเลย เขากับคุณ เขาก็คิดอยากจะขอโอกาสจากคุณเหมือนกัน แต่น่าจะไม่กล้า เพราะว่าเป็น The Death ขึ้นมาเลยนะคะ โอเคไพ่บอกแค่นี้เองสำหรับราศีกันย์ในเรื่องของความรักมาดูกันว่า แล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกันย์ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีแฟนได้หรือเปล่า ไพ่บอกแบบนี้คุณเป็นคนที่จริงใจ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือคุยกับทุกคนสานความสัมพันธ์กับทุกคน ด้วยความจริงใจเสมอ มีแนวโน้มว่าความรักของคุณเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะ ไม่ต้องคิดมาก ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นน่ะมันจะดึงให้ใครบางคนกลับมา พูดแปลกๆ พูดถึงคนเก่าๆเยอะมากเลยไพ่ชุดนี้ แล้วก็มีไพ่ของการกลับมาคืนดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเดือนหน้าจะมีอะไรขยับมากไปกว่านี้ไหม แต่ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งความ นำเอาความรู้สึกเก่าๆกลับมามากกว่านะคะ โอเค ไปดูเรื่องของคนที่มีคู่แล้วสำหรับราศีกันย์กันบ้างนะคะ ว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูไพ่ภาพรวมเกี่ยวกับความรักของราศีกันย์ที่มีคู่แล้วในเดือนพฤษภาคมกันก่อนเลยนะคะ ความรักภาพรวมนะดูเหมือนว่าในเดือนพฤษภาคมจะมีช่วงที่คุณหยุดพักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเอายังไงดีคบต่อ หรือว่าจะหยุดแค่นี้พอแค่นี้นะคะ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่คุณเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ท้ายที่สุดแน่นอนคดีกันแน่นอน เพราะว่ามีไพ่ของการง้อขอคืนดี ทุกคนร่วมยินดีไปกับคุณ สิ่งที่มันทำให้เกิดการทะเลาะกันคือการไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิแค่นั้นเอง ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้บ่งบอกว่าคุณยังเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ต่อ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณแม้มันจะหยุดพักหรือมีปัญหา แต่การเดินหน้าของคุณเนี่ยมันไม่ได้ถอยลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยังรักกันมากๆ คุณถึงยังไม่ไปจากกัน และคุณยินดีมากๆที่ได้ดีกันนะคะ คือเป็นความสุขหลังจากที่หยุดพักความสัมพันธ์ไปประมาณนี้ งั้นมาดูกันว่าแล้วคู่ของราศีกันเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ คู่ของราศีกันเองเนี่ยในช่วงที่มีปัญหานะคะ เขารู้สึกอยากจะเดินหนีไปทั้งๆที่เขายังรักมาก ทิ้งถ้วยนี่คือถ้วยคือสิ่งที่รักแต่ก็ต้องเดินหนีไปด้วยสาเหตุแบบสถานการณ์ในตอนนั้น เขาเองก็ไม่ใช่คนที่ยอมคน เขาก็มีทิฐิ เขาต้องการแก้ไขปัญหาด้วยการไม่ยอมเหมือนกัน มันทำให้เขารู้สึกว่าลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อย่างที่บอกนั่นแหละ แต่พอความรู้สึกแบบนี้มันหายไปหรือปัญหาได้จบลงเนี่ย เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขารู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญที่สุด และเขาเองก็รู้สึกว่าเขาได้รับความสำคัญมากๆและถูกคิดถึงมากๆเช่นกันเห็นไหมพอหลังจากเหมือนมีพายุลูกใหญ่เข้าแล้วก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นกระทันหันเลยเหมือนต้นไม้ได้รับ น้ำอะไรแบบนี้นะคะเป็นประมาณนี้ในเดือนพฤษภาคมสำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าแล้วราศีกันย์ล่ะ คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกันย์เองขี้หงุดหงิดมากในเดือนพฤษภาคมราศีกันย์ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกแก้ไขปรับปรุงไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการราศีกันย์เลือกที่จะบังคับไม่ยอมและกดดัน <laughs> ราศีกันย์รู้สึกกดดันด้วยเหมือนกันในการที่เราไปบังคับคนอื่นนะราศีกันย์ก็รู้สึกว่าตัวเองต้องทำเพราะตัวเองมีความเป็นนักปกครองสูงต้องดูแลทุกคนสูงก็เลยเกิดสถานการณ์แบบนี้แต่ราศีกันย์เองก็รู้ค่ะว่าตัวเองยังเปิดโอกาสให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเสมอแม้ตัวเองจะแสดงออกด้วยความไม่ยอมก็ตามนะคะนี่แหละเป็นที่มาของการที่คุณยังอยู่ด้วยกันนะคุณไม่ได้คิดจะเลิกกันหรอกแค่คุณอยากให้มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นสำหรับชีวิตคู่แค่นั้นเองค่ะ มาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกันย์ควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะไพ่บอกว่าราศีกันย์คะสิ่งที่คุณบอกเลิกกันหรือพักความสัมพันธ์เนี่ยนะ ที่คุณบอกเลิกกันพักความสัมพันธ์กันระยะหนึ่งเนี่ยมันเป็นปัญหาของบุคคลอื่นบุคคลที่3ซึ่งความที่เกี่ยวข้องกับคุณนะค่อนข้างน้อยด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วแต่อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์คุณเหนียวแน่นมาก10เหรียญ แล้วก็ยังมีไพ่ของการง้อคือการกลับมาคืนดีครั้งนี้ มันไม่ใช่ทำเป็นเฉยๆแล้วก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมไม่ใช่นะคะมันมีการง้อกันขอคืนดีกันแบบหวานชื่นมันทำให้ทุกคนร่วมยินดีด้วยว่าคุณได้กลับมาดีกันแล้วประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆนะมันคงจะมีอะไรที่ต้องปรับกันนั่นแหละคุณถึงอยากให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงซึ่งกันและกันนะคะก็เอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็จำเอาไว้แล้วจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกขึ้นก็แค่นั้นเองนะคะขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นนะราศีกันย์หลังจากพายุเข้าไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ